หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยแมนยูสู้ตาย ปีศาจแดงมีเกมสำคัญรออยู่ในการเปิดบ้านดวลโรม่าคืนวันพฤหัสบดีนี้ วันนี้มีพรีวิวฟุตบอลคู่นี้มาฝากกันครับรวมถึงข่าวสารรอบรั้วผีแดงอื่นๆสามารถติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่เพจและช่องมาดามแมนยูลิงก์อยู่ใต้วิดีโอพร้อมทำให้พลาดข่าวสารคัดเน้นๆทัศนะแม่นๆลุ้นเชียร์ทีมโปรดแบบเข้มข้นแอดไลน์ที่ใต้วิดีโอได้เช่นกันครับ พลพรรคผีแดงที่ต้องการพูดคุยกับผมส่วนตัวรวมถึงเพื่อนๆผีแดงคอเดียวกันสามารถกดร่วมกลุ่มได้ที่ Open Chat ลิงก์อยู่ใต้วิดีโออีกหนึ่งช่องทางครับ เริ่มที่พรีวิวฟุตบอลยูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากอังกฤษพบกับโรม่าจากอิตาลีแข่งขันที่3โอลด์ทราฟฟอร์ดคือวันพฤหัสบดีต่อเช้าวันศุกร์ที่30เมษายนเวลา 02:00 ตรงถ่ายสดทางยูฟ่าทีวี ผลพรรคผีแดงที่คิดถึงการพากย์ฟุตบอลมันๆเปิดมาเจอกันได้ที่เพจและช่องแมนยูสู้ตายพากย์สดคู่นี้ให้ฟังแบบไม่เห็นสนามเช่นเดิมครับผลงาน5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมแมนยูไนเต็ดชนะ4เสมอ1นัดล่าสุดเสมอลีด 0-0 แบบไร้สกอร์โรม่า5เกมหลังชนะ1เสมอ2แพ้2นัดล่าสุดบุกปราชัยต่อไกอาลี่ 2-3 แมนยูไนเต็ดเคยดวลกับโรม่ามาก่อนหน้านี้6เกมครับชนะได้4เสมอ1และแพ้1เกมที่แฟนบอลยูไนเต็ดจำได้ขึ้นใจคือเกมเปิดบ้านชนะโรม่า 7-1 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปี 2007 ถือเป็นชัยชนะที่ขาดลอยเกมหนึ่งในประวัติศาสตร์ เกมและรู้ก่อนเกมนำมาฝากแฟนเพจและช่องแมนยูสู้ตายยูไนเต็ดเก็บคลีนชีทไม่เสียประตูได้5เกมจาก6เกมหลังสุดที่ลงเล่นในยูโรปาลีกนัดเดียวที่เสียประตูคือเกมที่โดนลูกโหม่งจากซิมงเคียเกมเสมอเอซีมิลาน 1-1 ที่โอลด์ทราฟฟอร์ดเมื่อเดือนมีนาคม แมนยูไนเต็ดผ่านเรอัลโซเซดัดมาในรอบ32ทีมผ่านเอซีมิลานรอบ16ทีมและผ่านกรานาดารอบ8ทีมขณะที่โรม่าผ่านสปอร์ติ้งบราก้าในรอบ32ทีมชัคตาร์โดเนตรอบ16ทีมและอาจากอัมสเตอร์ดัมรอบ8ทีมสุดท้ายผลงานเกมในบ้าน10นัดหลังสุดทุกรายการของยูไนเต็ดชนะได้7และเสมอ3โดย4เกมหลังเข้าวินทั้งหมดเริ่มเครื่องร้อนช่วงท้ายซีซั่นเกมเยือน6นัดหลังสุดทุกรายการของโรม่าชนะ2เสมอ1แพ้3 2นัดหลังนั้นปราชัยต่อโตริโน่และไกอาลี่โดนยิงไปนัดละ3ประตู ดาวซันโวประจำทีมของทั้ง2ฝั่งแมนยูไนเต็ดมีบรูโน่ แฟร์นันเดสนำทัพมาครับยิงไป24ประตูกับทำ14แอสซิสต์โรม่ามีบอค่ามาโยราวทำไป15ประตูกับ4แอสซิสต์ทุกรายการทำความรู้จักกุนซือโรม่าอย่างปาโล ฟันเซกากันสักเล็กน้อยครับเป็นชาวโปรตุเกสปัจจุบันอายุ 48 ปีก่อนหน้านี้คุมทีมชัคตาร์โดเนตทีมแกร่งจากยูเครน ซึ่งเส้นทางการเป็นผู้จัดการทีมส่วนใหญ่นั้นคุมทีมในบ้านเกิดเคยคุมทั้งปอร์โต้และสปอร์ติ้งบรากาสองทีมใหญ่ในลีกฝอยทองสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมแมนยูเต็ดไม่มีอองโตนี่มักเซลกับฟิลโจนที่บาดเจ็บขณะที่โรม่าขาดนิโคโลซานิโอโลกับเปโดส่วนเจลูก้ามันชินีติดโทษแบน11ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้งสองทีมแมนยูเต็ดของโอลิกุน่าโซชามาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเดบิดเดคยากองหลัง 4 คนอารอนบิสซากาวิกตอร์ลินเดเลิฟแฮร์รี่แม็กควายและลุคชอมิดฟิลด์คู่กลางเป็นเฟรดจับคู่กับสกอตแม็กโทมิเน่3ตัวรุกด้านบนมีมาคัสแรดฟอร์ดบรูโน่แฟนเดสและปอลป็อกบาหน้าเป้าเป็นเอดิสันคาวานี่ โรม่าของเปาโลฟอนเซกามาในระบบ 3-4-2-1 ผู้รักษาประตูเปาโลเปสกองหลัง 3 คนไบรอันคาซันเต้คริสมอลลิงและอิบาเนสวิงแบ็ก2ฝั่งเป็นลิคคาสดอปกับบรูโน่เปเรส มิดฟิลด์คู่กลางจอร์แดนเอเวอร์ตูกับอามาดูเดียวาร่าตัวรุก2คนคือลอเรนโซเปเลกินีและเฮนริกมังคิทยานหน้าเป้าเป็นอดินเชโก รายชื่อทั้งหมดเป็นเพียงการคาดการณ์เท่านั้นอัปเดตเช้าวันพุธที่ 28 เมษายนขออภัยหากมีผู้เล่นบาดเจ็บเพิ่มเติมหรือไม่ฟิต ผู้ตัดสินในเกมนี้ได้แก่คาร์ลอส เดลเชโล กรานเดจากสเปนส่วนผู้ตัดสินที่ดู VAR คืออเลจันโด เอร์นันเดสจากสเปนเช่นกันครับ คาร์ลอส เดลเซโล กรานเดนั้นตัดสินนัดล่าสุดในเกม บียาร์เรอัลแพ้บาร์เซโลนาโดยแจกใบแดงให้นักเตะ บียาร์เรอัลด้วย และ 5 เกมหลังนั้นเขาแจกไป 25 ใบเหลืองต่อกันที่ข่าวประจำวันสัปดาห์สุดสำคัญจากปากกัปตันและน้องชอสัปดาห์นี้ต่อเนื่องถึงสัปดาห์ถัดไปถือเป็นช่วงสำคัญของแมนยูเต็ดเพราะมีคิวดวลโรม่า 2 เกมและคั่นกลางด้วยเกมกับลิเวอร์พูลการ rotation และผลการแข่งขันในนัดแรกอาจจะเป็นตัวชี้วัดผลลัพธ์เมื่อจบฤดูกาลครับโอเลกุน่าโซชาหวังจะผ่านด่านรอบรองชนะเลิศไปให้ได้ เพื่อเข้าถึงนัดชิงชนะเลิศกัปตันทีมปีศาจแดงพูดถึงสถานการณ์ตอนนี้ มันเป็นสัปดาห์ที่ยิ่งใหญ่เราต้องปรับปรุงให้ดีขึ้นในพื้นที่สุดท้ายการดวลโรม่าต่อด้วยลิเวอร์พูลที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเราต้องสู้ด้วยความมั่นใจและแก้ไขปัญหาจากเกมที่เอลแลนด์โรดลุคชอก็พูดในทำนองเดียวกันว่ามันคือ3เกมที่ใหญ่มากๆ2เกมกับโรม่าจะกำหนดฤดูกาลของเรา เราอยู่ในรอบรองชนะเลิศมาตลอด2ซีซั่นหลังนี่เป็นโอกาสดีที่เราจะผ่านมันไปให้ได้ด้วยการคว้าชัยชนะบรูโน่ย้ำหลังเลิกเล่นอยากเป็นโค้ชสนใจคุมทัพผีแดงบรูโน่ แฟร์นันเดสห้องเครื่องคนสำคัญปีศาจแดงใฝ่ฝันว่าหลังจากที่ตัวเองแขวนสตั๊ดแล้วสนใจรับงานโค้ชแต่ถ้าได้คุมแมนยูเต็ดคงจะยอดเยี่ยมมากๆบรูโน่โชว์ฟอร์มร้อนแรงนับตั้งแต่ย้ายจากสปอร์ติ้งลิสบอนมาร่วมทัพแมนยูเต็ดหวังคว้าแชมป์รายการแรกกับสโมสรในเวลาต่อจากนี้ เขาถูกนักข่าวถามถึงโอกาสในการคุมทีมว่าพอจะเป็นไปได้หรือไม่ ผมคิดถึงเรื่องอนาคตมากขึ้น เห็นเวลาที่ผ่านไปจากเด็กๆตอนที่ขึ้นมาช่วงปี 2000 ผมอยากสนุกกับฟุตบอลต่อไป ผมอยากเป็นโค้ชในอนาคตบรูโน่เผย ทีมใหญ่ที่สุดที่ผมอยากคุมก็คือแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด มันจะมีความสุขมากถ้าเป็นแบบนั้น ถ้าแฟนๆมาเห็นประโยคนี้ที่ผมพูดไว้ เขาอาจจะกดดันให้ผมทำสิ่งนั้น ผมต้องการทำงานหนักในวงการฟุตบอล เพราะทั้งชีวิตผมมีแต่เรื่องบอล ในอนาคตก็ต้องพูดถึงเรื่องฟุตบอลเหมือนกัน บรูโน่ แฟร์นันเดสลงเล่นแทบไม่ได้พักในฤดูกาลนี้ครับ แต่ข้อดีของเขาก็คือแทบจะไม่บาดเจ็บเลย แม้จะมีอาการอ่อนล้าบ้าง ส่วนหนึ่งก็เพราะการดูแลร่างกายที่ดี ทำให้เขาเป็นนักเตะกำลังหลักของปีศาจแดงตลอด 2 ซีซั่นที่ผ่านมา ฮาแลนด์ กริลิช วาราน 3 ดีลใหญ่ที่โอเล่ต้องการ รายงานจากต่างประเทศที่นำมาฝากกันวันนี้คือเรื่อง 3 ดีลใหญ่ที่โอเลกุน่าโซชา หวังให้ตระกูลเกเซอร์และบอร์ดบริหาร ทำตามที่เคยพูดไว้ในแถลงการเมื่อสัปดาห์ก่อน บางส่วนจากแถลงการของตระกูลเกเซอร์ก็คือ เราจะดำเนินการตามขั้นตอนที่จำเป็น โดยมีจุดมุ่งหมายในการทำงานร่วมกัน เพื่อช่วยแก้ปัญหาระยะยาว สิ่งสำคัญที่สุดคือการสนับสนุนทีมต่อไป โดยเราหวังให้ฤดูกาลนี้จบอย่างยอดเยี่ยมที่สุด ถ้าตระกูลเกเซอร์อยากทำให้แฟนบอลรู้สึกดีขึ้น พวกเขาจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองในซัมเมอร์นี้ เพราะเป็นช่วงรอยต่อซีซั่นสำคัญของโอเลกุน่าโซชา ก่อนทำศึกเข้มข้นในฤดูกาลหน้า โดยหลายฝ่ายหวังเห็น CEO คนใหม่เข้ามาเปลี่ยนแปลงสโมสรในทิศทางที่ดีขึ้น ร่วมกับจอห์นเมอร์เทอร์และดาเรนเฟลตเชอร์ เป้าหมายอย่างแจ็ค กรีลิชถูกนำมาเชื่อมโยงอีกครั้ง หลังจากที่วิลล่านั้นมีปัญหาด้านการเงิน และเคยเรียกค่าตัวสูงลิบลิ่วเมื่อซัมเมอร์ก่อน จนยูไนเต็ดไปคว้าตัวดอนนี่ฟันเดอร์เบกเข้ามาช่วยทีม ขณะที่ราเฟลวารานเป็นตัวแปรสำคัญในดีลกองหลังที่อาจจะไม่ใช่เรื่องลืออีกต่อไป เพราะสัญญาของเขากำลังจะหมดลงกับทีมราชันชุดขาว และราคาก็ไม่ได้โหดเวอร์เหมือนแต่ก่อน ส่วนเออร์ลิง บรอฮาแลนด์ที่ฟอร์มดีต่อเนื่องนั้นนักวิเคราะห์มองว่า ปัจจัยไม่ได้อยู่ที่นักเตะเพียงอย่างเดียวแต่อยู่ที่เอเย่นต์อย่างมิโนไลโอล่าและคุณพ่ออาร์ฟิงเก้ที่ต้องตัดสินใจร่วมกันกับนักเตะในความดูแลและลูกชาย โดยมีเม็ดเงินค่าเหนื่อยค่าตัว รวมถึงค่านายหน้าที่มิโนไลโอล่าจะได้รับ ซึ่งการการันตีโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและการได้ทำงานร่วมกับโอเลกุนนาโซชากุนซือที่ปลุกปั้นเขามาเป็นสิ่งที่ยูไนเต็ดได้เปรียบทีมอื่น โดยข่าวตัวเลือกกองหลังคนอื่น ปีกหรือตัวรุกและกองหน้ายังมีอยู่เรื่อยๆ อยู่ที่บอร์ดบริหารและโอเลกุนนาโซชา จะตัดสินใจขั้นสุดท้ายอย่างไรในช่วงซัมเมอร์นี้ เราไม่สามารถไปซื้อนักเตะเองได้ครับ แต่เราให้กำลังใจทีมกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้ นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูแต่ทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมหวังแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ
ร่วมให้กำลังใจไปแสดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร คิดถึงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดคิดถึงแมนยูสู้ตาย